นี่นะคะพอเสร็จจากหน้าร้านนะคะจากลูกค้าหน้าร้านก็จะเป็นงานส่งลูกค้านะคะ ชลบุรีสงขลาตราดแม่สอดนะคะกรุงเทพนะคะ ภูเก็ต สุราษฎร์ธานีเชียงใหม่ภูเก็ตปทุม ชลบุรี บึงกาฬ สงขลาอุบล สุไหงโกลกนะคะ สินค้าจะเดินทาง1วันนะคะพรุ่งนี้ลูกค้ารับสินค้านะคะ สินค้าจะถึงมือลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ จบจากงานหน้าร้านแล้วเราก็ต่อลูกค้าด้านนอก ออเดอร์นอกกันต่อเลยค่ะ โอเคขอบคุณค่ะพรุ่งนี้รอรับสินค้ากันนะคะรอรับ โทรศัพท์จากขนส่งกันนะคะขอบคุณค่ะ